สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมากันอีกแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จานไก่ Channel หรือแจ๊ วันนี้จะพามาเล่นเกมบิตรี หิดครับผม เอาล่ะเราไม่รอช้าไปดูกันเลยนะฮะวันนี้เราจะมากับ การเล่นในรูปแบบของการซื้อ feature buy ฮะการซื้อ free spin นั่นเอง โอเคเราจะซื้อที่ เราจะเริ่มต้นที่ทุน 2,000 นะฮะ ซื้อสัก 1,000 แล้วกันฮะโอเคลองดูฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะระบบนี้ scatter มันได้ scatter อยู่แล้วนะฮะแต่ว่า ต้องดูกันว่าเราจะสุ่มได้เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะเกลือพี่น้อง โอ้ยโรคไตถามหาอีกแล้ว โอเคครับจะได้หมุนทั้งหมด8ครั้งกับ8 free spin นะฮะเรามาดูว่าจะสุ่มได้คูณเท่าไหร่เริ่มต้นที่คูณ8เฮ้ย กินเงินมาเนี่ยเอาใหม่ก็ได้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เริ่มมาพี่แกก็เชิญเงินไปเลยว่ะ เอาดิ มาว่ะ ฟรีไปฟรี8 spin กับคูณ8เริ่มอ่ะเอาหมุนดิ ถ้ามันกินอีกกูเลิกเล่นละอ่ะ ให้มันได้งี้สิวะ เอาเงินกูไป1,000ต้องได้คืน 10,000 สวยคูณ12ฮะนี่ครับจะเป็นระบบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม มันจะหมุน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 ถ้าเกิดว่าเราได้พื้นที่สีเขียวก็จะได้คูณต่อนะฮะแต่ถ้าได้ที่พื้นที่สีแดงเราก็จะจบสิ้นกันนะชีวิตนี้ <laughs> ไปฮะ ให้มันได้คูณ20สิวะ เล่นเสียวนะเนี่ย แจ๋วแม่คูณ20คือคูณเต็มนะครับท่านผู้ชม จัดไป สปินแรก เกลือ2เกลือเอา240มาแล้วมาแล้วทุน 2,000 ได้240นะตอนนี้ <laughs> มาดิมาดิ มาสิมาสิเฮ้ยมันอะไรเนี่ยเหลือ2สปินเองอ่ะ มาอีก อีก อย่างนี้สิวะ อาตีของพี่อาตี หิด <laughs> ขอไปนะฮะ เด็กที่ต่ำกว่า18คนได้รับการจักรยานนะปั่นนะฮะ <laughs> ล้อเลยฮะ สวยฮะ ขอบคุณมากฮะ อาเฮียฮะอาเฮียดีไม่ใช่ฮะ <laughs> อีกหนึ่งฮะเอ้ยมาอีกขออีกขออีก นิดหน่อยก็เอาให้มันได้คูณ ให้พ่อชื่นใจหน่อยลูกนั่นแหละสวยงามอีกไหม วู้ฮู้ก็มาดิวู้ฮู้ฮู้ ย่า ย่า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  เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี ซื้ออีกดีไหมซื้ออีกดีไหมซื้ออีกเนาะซื้ออีกเนาะ เฮ้ยยังมี last free spin อีกว่ะ โอเคจบแล้ว ชนะไปทั้งหมดนะ 3,720ฮะตัดคูณ 2,000 ที่เราซื้อ free spin มานะ สวยครับ ซื้ออีกไหมซื้ออีกไหมซื้ออีกไหม ซื้อไหมเอาไงดีครับท่านผู้ชม อยากไปต่ออ่ะ เอาไงดีวะเดี๋ยวผมคิดก่อนนะครับ ไปก็ได้ครับไป ไม่ขออีกได้ไหม เอ๊ มาเถอะมาเถอะมาเถอะ อันที่สี่มาว่ะ สวยครับไป เสี่ยงทาย ไม่เอาแดง เริ่มต้นดีเริ่มต้นดี สวย ขอคูณ20ไปได้ไหมอ่ะ ขออีกขออีกไป เอ้ยได้เท่านี้ก็เอาวะ ไป มันให้เราหมุน4รอบนะฮะเมื่อกี้ มาจ้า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  รอบนี้จะได้เท่าไหร่นะรอบนี้ได้เท่าไหร่นะรอบนี้ได้เท่าไหร่นะ เฮ้ยแม่งเกลือว่ะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาไหมมาไหมเอ้ย เก๋า เยี่ยม มาอีกมาอีก เนี่ยเกลืออีกแล้ว ได้สปินฟรีมาเยอะแต่ถ้ามันไม่มีอะไรเราก็ไม่มีอะไรนะฮะท่านผู้ชม เข้ามาให้สบายใจหน่อย โอ้ โอ้ โอ้ย หัวใจห่อเหี่ยว โคตรเกลือเลย ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ตอนนี้แหละครับ ผมไม่ถอนเงินกันนะครับพี่อาตีหิด